PG นี่ปิดปรับปรุงไปตั้ง2 วันนะแล้วเช็คดวงกันไปเลยสวยว่ะเอาสิดอกนี้ยังไงก็เข้า โอ้ยเต็ม เออ นั่นแหละสวย เอ้ย สวย เออ เกี่ยวปุ๊บสวยหน้าแดงโอ้ยเข้าเฉยเย้ยสมใจยาก
คำเตือนเด็กอย่ามานั่งดูคนเดียวอีดอกเนี่ยมึงเห็นไหมมันมีแต่คำหยาบเนี่ยถ้ามึงอยากดูจริงๆไปเรียกพ่อกับแม่มึงมาดูได้เลยมานั่งดูคนเดียวเดี๋ยวกูก็ผิดอีกไปเรียกมา
ครับสวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาแล้วกับช่องตัวตึงชาแนลนะจ๊ะมาที่เกมสาวถ้ำ ทุกครั้งที่มาต้องจกดากสาวถ้ำเป็นพิธีการเสมอ จกไป โอเคเริ่มเกมได้ ทุนน้อยๆวันนี้150นี่อดีตเคยแตกต้อง20,000เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะ work หรือเปล่า bet 2ไปก่อนเลยอยากรู้ก่อน รู้ลายไปก่อน ลายเกมแบบนี้ กด2ทีเข้าและไล่ ไหลสวยด้วยไหลสวยด้วย เออเอาไหลต่อด้วยหน้าชมพูลงเอ้ยสวย คิดว่า work แล้วแหละคิดว่า work เชดโด โอ้โห ไม่หวั่นแม้วันมามากแล้วคราวนี้ ไป เป็น10ไหลแบบนี้ ไหลแบบนี้ นั่นจะลงอีก หน้าแดงวันนี้ต้องมาบอกเลยเออ จะลงไหมลุ้นจนเพลีย อึดจะ โอ้ยไม่ยังไม่ลง เฮ้ย ลงเถอะสาธุโพสวย มา10หมุนหน้าแดงต้องมาวันนี้เชียร์หน้าแดงสุดๆเอ้ย เชียร์หน้าแดงวันนี้ดูแลอาการไหลแบบนี้ PG นี่ปิดปรับปรุงไปตั้ง2 วันน่ะ น่าจะอัปเดตระบบใหม่แล้วเช็คดวงกันไปเลยสวยวะ เอาสิ ดอกนี้ยังไงก็เข้าโอ้ยเต็ม เออเอา สวยสวย ดอกแรกสวยกว่าแม่งเป็ด2ได้ถึงพัน ไหลตืดตืดตืด หน้าแดงซาทูโนซาทูโน หน้าแดงลง ไม่มาเลย ลงแค่นี้ ให้ตายเถอะ หน้าทองก็ได้ไม่ต้องหน้าแดงก็ได้ สุดท้ายที่ไม่ไล่เลยนะโอ้โห ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวระบบวัดใจต้องมาเบ็ด40 4ล้ออะไร ระบบวัดใจล้วนๆเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหดอกนี้ยังไงก็ลง ลงต่อ ไหลอีกไหลอีกไหมอีกไหมเออนั่นแหละสวย เต็มหน้า ดีไม่หายแวบไปทั้งแถวสุดยอดดอกนี้ ทุน150อ่ะ ระบบวัดใจมาเห่ามาห่อนกันเลยทีเดียว เออเอา เอ้ยสวย เออเขียวปึ๊บสวย หน้าแดงโอ้ยเข้าใช่เย้ยสมใจยาก โอ้โห หน้าแดงนะหน้าแดงสุดยอดโอ้เลิกเลยเลิกเลยเลิกเลยพอเลย พกมา150กำไรเกือบ30,000อ่ะ โอเคเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย